ให้กับแฟนๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ผู้สู่คนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ที่กาให้ขีดให้
กะซ่าง Channel นะครับ
นะครับที่บอกว่าเออบางนี่เป็นอะไร
บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ อยู่ท่านข้างนี่ครับก็เป็น
แต่ว่าอดีตการนะครับในอดีตในปีที่ผ่านมานะครับเขาเคยเฮ็ดให้นะครับแฟนทางสูงในชื่นมือกัน
บั้งไฟของทีมงานหวานไปเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเสื้อสีฟ้าๆนะครับแถบ
นะครับ
แขนสีขาวนะครับเนาะ
กับคิดว่าคงจะรักษามาตรฐานได้แต่จริงๆแล้วมันก็ให้ความหวัง
เดี๋ยวจะว่าพี่พาน้อง ไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ
คาดหวังหยังบ่ได้นะครับกับไฟใหม่มือ
ลำเนื้อลำโตเป็นจังใด
นะครับไฟใหม่ขี่เกียร์
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ว่าแน่นอนอยู่แล้ว นะครับเฮ็ดเหมือนเดิมแต่บ่คือเก่า
นี่นะครับลำเนื้อลำโต
ขึ้นบ่คือเก่านะครับโดยสภาพนะครับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ
ขนาดบั้งไฟเป็นบั้งไฟทอหกนะครับ
เจยอมเป็นอะไรเนาะเจยอมข่อย บวกหามือนะเจ
เป็นบั้งไฟขนาดทอหกนะครับ ของทีมงานหวานไปเลยนะครับ
ถ้าบวกแล้วมาเด้อมาทำบุญ นะครับที่กองอำนวยการนะครับสายท่านนำใจผู้มันแล้วกับอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายน้ำ
ฐานการจุดนะครับ ณบ้านธาตุน้อยนะครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เป็นบั้งไฟทอหกนะครับมือนี้
ภายในตำบลภายในชุมชน ตอนนี้นะครับ
มีบั้งไฟทอหก
พี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการปล่อยบั้งไฟทีมงานหวานไปเลยบางแรก
เดียวนะครับ โอเคนะครับ
ของค่ายนะครับผลงานจะเป็นยังไงนั้น
ทีมงานหวานไปเลยนะครับกองเชียร์หลายซะเหลือเกินนะครับพี่น้องครับ
ต่อไปให้เลดาตุลาการ นะครับคอยติดตามหาเธอต่อไป เรียนเชิญเลดาเดือน
บั้งไฟขนาดนาหกนะครับ สามจุดหก ทีมงานหวานไปเลย เช็คความเรียบร้อยเช็คความมาตรฐานของหน้าฐานนะครับ ทุกจุดทุกมองปลอดภัย ทั้งซ้ายและขวานะครับธงแดงลงธงเขียวขึ้น ขอทีมงานหวานไปเลยจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป หวานไปเลย ไป ดันไปดันไป โอ้แน่นอน ฮะ โยกเยียกยักสองเทียแต่ว่าเป็นอย่างครับไปได้นะครับ
ลำโตต้องบอก
พอพอพอ
นะครับ
โยกเออท่วงมาได้ตัวนี้เบียดติดเรียบร้อย เฮ้
มาลุ้นมาหางนะครับพี่น้องครับ เวียดหก
บางนี้เจ้าของบังไฟละว่าผิดอย่างเดียว ผิดอะไรค่าเบียร์หน่อย เปิดไปที่ยอดเรียบร้อย
แมปเปิดหัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
โยกเบาๆ หางดูดนมข้างเดียว เออ แต่ว่าเปิดยอดบ่หลายเด้อมันเป็นขนาดหน้าหกกับกะเลยเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ เบิ่งกันไปก่อนครับ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆโอ้ของแหลม
แป๊บแป๊บอยู่นะครับพี่น้องตอนนี้ตอนนี้องศายังสูง
ค่ายเอ่อสายพิษเสียงแค้นบ่ เออเอา โฆษณาให้เพิ่นนำ หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆฝ่าปืนเดียว เออจังสี่ได้ไหม <laughs> เบิ่งกันไปก่อนครับไอ้เฮา อยากใส่หัวเป็นตัวเวียงตลอดนะครับ จะได้ได้
เออมันเหลี่ยม
หนึ่งร้อยกับสามสิบคะแนนผ่านไป
องศายังสูงครับพี่น้องครับ
หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆ ในกล่องคือใหญ่อยู่เลย เออมันบังใหญ่เนาะ หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆฝ้าสีเท่าผลนะครับเบิ่งกันนะครับ ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป อ่ะเบิ่งกันไปอย่าว่าบ่เบิ่งนะครับ ลงเคลื่อนตัวเบาๆนิ่มๆ
ตอนนี้หาว่าได้เน้นนะครับ แต่ว่าหลายๆคนมันก็
ขนาดหนาหก
สี่กันแล้วนะครับ
ตาเป้าเห็นแล้ว
สี่กันแล้วนะครับ
หมุนตีเป็นลูกแคบๆเบาๆนิ่มๆแน่นอนของเพิ่นนะครับ อย่างทำเวลาอยู่ตลาดอากาศ
สี่เพิ่นสี่อยู่ครับเพิ่นสี่
ตัวเล็กกลมๆผมจะบอกนะครับ
สี่อยู่นะครับ
สองร้อยผ่านไป อ่ะ เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกัน ระดับเมื่อที่ครับเป็นป่าเท่าพื้นเดียวเป็นพื้นๆนะครับ หมุนตีเป็นลูกเทียบเทียบเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพลงมา เห็นเต็มบังเต็มเล่าแล้วนะครับ หวานไปเลย แน่นอนของเขานะครับ อาจจะโยนลอยถอยหลังมา
บ่
สองร้อยกับสามสิบคะแนนผ่านไป
ว่าบ่เห็น
อ่ะ พี่น้องแน่ไปครับตามมาเห็นนะครับตอนนี้ ด้านป่าขาวตรงโน้นขึ้นไปทางด้านขวาตรงตรงไปประมาณเจ็ดแปดว่า
ขาวๆนี่บอก
นี่ขึ้นทางด้านของหางนะครับ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วนะพี่น้องครับ
บนทันมอดก่อนขาวเด้อ
โอ้ชัดเจนนะครับยังองศายังสูงนะครับพี่น้องครับ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่เอ่อตรงก้อนเมฆขาวๆนะครับ
สองร้อยหกสิบผ่านไป เห็นน้ำกันครับ
สีลงมาหา อ่าถึงถึงก้อนเมฆสีขาวแล้วครับถึงถึงก้อนเมฆสีขาว
นั่นคือความชัดเจน หาช่องกระน้ำหาช่องกระน้ำด้วย
เลยก้อนเมฆสีขาวลงมา
ราศีพสุทาย
นะครับเข้าไปไป
โยกลงมา
ไปใหม่นะครับ
เริ่ม
เลยไปใหม่ลงไป
หาช่องน้ำ ตามลงมา
นี่นะครับเลยไป
เติ้ง
ฟังคะแนนครับ สาม สาม
สองแปดห้า มา
สอง
หัวเด้
แปดห้า
อ
สองร้อยแปดสิบห้านะครับพี่น้องครับ
นะครับสองร้อยแปดสิบห้า
สองร้อยแปดสิบห้านะครับ
แม้ท่านไหลขวดที่ใสกับบ้างนะครับอ่ะตามความจำเริญแล้ว
ว่าไม่เรานะครับเป็น คะแนนของบั้งไฟนะครับสองแปดห้านะครับ
ช่วงป๋าแหลมโปรโมชั่นเด้อป๋าแหลมสาวหน่อยเป็นบันแพงนะครับ
ทีมงานหวานไปเลย
เมื่อคืนนี่เพิ่นทำการแสดงอยู่
นะครับแล้วก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้
อ่าโรงเรียนนครนะครับ
ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
เพิ่นได้มาแวะมายาม นะครับ